กินไหนก่อนแต่ไม่เดืดเดียวอกินไหนก่อนว้าววานเะไรนะวะกระปุกานแก้มด้วยหางจ้องพวงจนจนวานแก้มด้ยอ้มออืมป็นงกระดองพุงเส็นแล้เื่อยแล้วป่าม้นักดิาไมู่พเตนี้จ้ะเดี๋ยวตาเป็นงพวงมันช้วยว่าเลยนะ

โอ oh, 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 oh right? ้โหดะผมมกนั oh, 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 okay. oh. ่นใจเลาไหมเนี Watching> ่ยเอาไปเจ็บก่อนโอ้ชงมาแล้วเลยโอ้โหโอ้หโอ้โหนี่หลวงก็กินได้หมดชงมา em ơi mình phục ơi mình phục ơi ơ mà tính tâm gì nữa luôn loan mà